พร้อมหรือยังคะ อ่า ต่อไป frog อ๋ออ๋อ ใช่ค่ะ ไหนแม่ดูซิ โอ้ เก่งมากๆ อ้าวต่อค่ะ
พ่อ
กบ
ตบอยู่เบตบนี้ดูจะไปอยู่แล้วไปโคโค่ดูไปตบตบ
อืม
ไปตบ
อ่า ต่อค่ะ
ไปตบ ไปอยู่ไปตบแบบนี้
อ่า เก่งมากๆเลย พร้อมหรือยังคะ ต่อนะ ring
อี
ring ลิงอะไร
ยิงไม่มี
ลิง ลิงที่แปลว่าแหวนค่ะ แหวน
แหวนเนาะ
อ่า ใช่ค่ะ
แหวนแหวนได้ยาว
อ่า
แม่
โอเค พร้อมยังคะ
อะ
พร้อมยัง
ทำยาว
doll
เดี๋ยวอันนี้
เอาเก่ง ตุ๊กตาใช่ไหมคะ
อายุอาตา
อ่า ไว้ตรงไหนด
อาตาจะดูไปตรงมา
ี โอเค
บาบา เอ็น ตัว บา อืม แบน แม่
พร้อมยังคะ
ทำดาว
พร้อมแล้วนะคะ ต่อไป ดำ
น้องอะไร
เอาอะไรอะดำอะ
จะมาเลยเหรอ
ดำอะไร
ที่ตอนเลยเหรอ
ใช่ เก่งมากเลยค่ะ
ที่ตอน
เก่งมากมาก
น้ำที่ตอนตอน ที่ตาตอนที่นอนอ่ะ
เอาเต็มแล้วอ่ะ ไว้ตรงไหนดี
ไว้ตอนนู้นอ่ะ
อ่ามาค่ะ
ที่ตาละอันหนู